มาต่อขนตากันต่อที่บ้านเลยนะคะ ขอถ่าย vlog ด้วยไว้ด้วยได้ไหมคะ ต่อ1 ชั่วโมงครึ่งหลับชัวร์ หวานแย่ สวยปะ สวย วันนี้นะคะแพรก็จะมาต่อขนตากัน แต่ว่าต่อที่บ้านเลยนะคะ เช้ามากทุกคนตอนนี้แบบเพิ่ง9 โมงกว่าๆนะคะ นัดเขามา9 โมงครึ่งเขาก็จะเอาเตียงแล้วก็มีช่างมาต่อให้เราที่บ้านเลยนะ จริงๆอ่ะแพรแค่อยากลองต่อที่บ้านดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แพรเพิ่งไปต่อขนตามาที่ร้านนึงไม่ใช่ร้านนี้นะแล้วมันอ่ะหลุดเยอะมาก อันนี้แค่ประมาณ 4-5 วันเองนะทุกคนเป็นต่อแบบเส้นต่อเส้น เห็นป่าวว่ามันจะแบบแหว่งๆแล้วอะแล้วก็มันชี้ออกอย่างเงี้ย พุ่งออกทั้งสองด้านเลยนะคะ เราก็เลยไปลองหาใน IG ดูนะคะ พวกแบบร้านดังๆอะไรเงี้ย ก็ไปเจอร้านนี้ เห็นเขามีต่อที่บ้านด้วยนะคะ ก็เลยโอเค นัดมาต่อที่บ้าน เดี๋ยวเขาจะมาแล้วแหละอีกประมาณ 10 นาที อันนี้ที่แพรต่ออยู่เนี่ยมันเป็นต่อขนตาแบบเส้นต่อเส้นนะคะ ซึ่งพอต่อมาเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นหรอกทุกคนเนี่ย มันก็แบบดูธรรมชาติมากๆ เดี๋ยวรอบนี้นะคะ แพรจะต่อเป็นช่อนะ อันนี้คือที่แพรเลือกไว้นะคะ จะเป็นแบบนี้ มันจะทำให้แบบตาหวานๆอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะ อุ้ยมีคนมาเราทุกคน พี่สาวดิฉันเองค่ะ ให้มันมาถ่ายวิดีโอให้ลงไปข้างล่างละ นี่เดี๋ยวเราจะให้เขาตั้งเตียงตรงนี้ ฮัลโหล อุตส่าห์บอกว่าไม่ต้องมาเกรงใจ เปล่า มันจะมาถ่ายวิดีโอให้ เป็นพี่สาวที่ดีมากค่ะ มาถ่ายวิดีโอให้น้อง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอเขามาเนาะ ประมาณ9 โมงครึ่ง เสียงแบบแหบแห้งมากเลยอะเพราะว่าเพิ่งตื่น ไม่ได้กินน้ำกินอะไรเลย9 โมงครึ่งแล้วนะ เขาอาจจะงงๆทางอยู่นะคะ เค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 เดี๋ยวเราจะทำกาแฟกินก่อนนะคะ จะได้ตื่น นี่ก็เครื่องทำกาแฟหารกับพี่ เพราะว่ากินกาแฟสดทุกเช้าแล้วมันแพงนะคะ ก็เลยซื้อเครื่องนี้มา อันนี้ก็จะเป็นนมจากพืชนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลดน้ำหนักเนาะ เราก็จะไม่กินนมวัวนะคะ มากินนมโอ๊ตแทนที่กำลังฮิตๆกัน ยี่ห้อที่อร่อยสุดก็คือโอ๊ตไซนะทุกคน มันเข้มข้นเหมือนนมวัว แล้วก็แบบมีรสชาติออกหวานๆนิดนึง โอเค เรียบร้อย กินกาแฟยามเช้า เดี๋ยวอันนี้จะมีขอถ่าย vlog ด้วยไว้ด้วยได้ไหมคะ โอเค ย้ายมาตรงนี้แทนเพราะว่ามันไม่มีปลั๊กตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ต่ออยู่ แต่ว่ามันเป็นแบบเส้นต่อเส้นนะคะ มันทิ่มอย่างเงี้ยแล้วค่อยขึ้น อยากให้มันเปิดตาไปเลยอะ
อ๋อก็จะต้องเป็นงอนกว่านี้
ต้องงอนกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องเป็นงอนดี อันนี้เป็นงอนซีก็คือทรงเขาจะแบบตรงๆไม่ค่อยงอนเด้งเท่าไหร่
อยากให้มันแบบขึ้นไปมากกว่านี้
ถ้าขึ้นแนะนำเป็นงอนดีเลยค่ะ
ได้ค่ะเอาเป็นสีน้ำตาลแล้วก็น่าจะชื่อ Sparkling หรือเปล่าอ๋อพี่แนะนำเป็นอันไหนอะคะ
ถ้าอยากให้ดูตาหวานแนะนำเป็น sparkling ได้เลยแต่ถ้าอยากให้ดูให้ inliner ชัดหรือว่าคมฐานขนตาคมชัดแนะนำเป็นคาเดเชียน
อ๋อไม่เอาไม่อยากให้เห็นดำๆตรงนี้ตรงฐานไม่ชอบ
อ๋อ เป็น sparkling สวยกว่าค่ะจะหวานหวานฟุ้ง
โอเคค่ะ ได้งั้นเอา Sparkling สีน้ำตาล
ๆงอนดีนะคะ
ค่ะ
ได้
แล้วเลือกเป็น Sparkling สีน้ำตาลนะคะตอนแรกลังเลอยู่กับ Kardashian เขาบอกว่า Kardashian มันจะเป็นแบบฐาน inliner เข้มๆดำๆเป็นแบบหวานฝอแต่ Sparkling น่าจะเป็นแบบหวานฟุ้งเกาๆก็เดี๋ยวลองต่อดูแต่วันนี้ต้องถอดของเก่าออกก่อน ของเก่านี้คือต่อมาไม่ถึง5 วันมั้งมันแหว่งๆมาแล้วเนี่ย ดูดิ ต่อ1 ชั่วโมงครึ่ง หลับชัวร์ เดี๋ยวถอดอันเก่าก่อน เตรียมหลับ ก็จะเริ่มจากการติดเทปแยกขนตาบนกับล่างก่อนแล้วแพรเนี่ยก็ต้องถอดขนตาอันเก่าออกก่อนนะคะนอนรอ10 นาทีพอถอดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะคลีนขนตาจริงอะเราให้สะอาดด้วยก็จะล้างโฟมล้างน้ำมันจะทำให้กาวเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นอันเนี้ยไปอ่านมานะถ้าไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็จะเป่าให้แห้งเต็มต่อขนตาเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าช่างเขาแบบมีการเขียนลายแทงด้วยนะว่าตรงนี้ต้องต่ออะไรบ้างเหมือนยันอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่ตาเราอะแล้วก็มาเริ่มต่อกันเลยเขาก็จะต่อทีละเส้นแบบนี้ละเอียดมากๆเลยทุกคนคือเข้าใจเลยทำไมมันชั่วโมงครึ่งอะเรานอนรอจนเมื่อยเลยนะผ่านไปชั่วโมงครึ่งนะคะในที่สุดก็เสร็จสักทีลืมตามาคือตาหวานจริงๆทุกคนแล้วพอเป็นสีน้ำตาลอ่ะมันทำให้ตาดูละมุนไม่แข็งเกินไปตามันจะดูโตขึ้นแล้วก็ดูเปิดแบบนี้เลย
สวยปะ
สวย หวานแย่
อืม หวานเลยอ่ะ โอเค อันนี้เลือกได้ยังคะ
ได้ค่ะอันนี้เป็นแปรงที่แกะใช้ใหม่ของลูกค้านะคะเอาไว้ปัดกับ
โอเค อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะปัดขึ้นก็ได้ นะคะ
หัว
สวยมาก
สวยมาก
สวยงามเป็นช่ออันนี้เป็นสีน้ำตาลด้วยสรุปนะคะแพรก็เลือกต่อเป็นแบบ sparkling นะคะเพราะว่าอันที่ตอนแรกดูมา Kardashian อ่ะมันจะมี inliner ที่เข้มแล้วก็หนากว่านี้นะคะอาจจะทำให้ตามันแบบดูดุอ่ะเขาบอกว่าถ้าอยากได้ตาหวานๆอ่ะก็ให้เอาเป็น sparkling แล้วแพรก็เลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าดูละมุนดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นสไตล์การต่อก็จะเลือกเป็นแบบตาหวานนะคะกลางตามันจะยาวมันจะทำให้ตาดูโต แล้วมันก็จะแบบสั้นลงออกด้านข้าง แล้วก็ความงอนของขนตานะคะ แพรเลือกเป็นระดับดีเลยก็คืองอนสุดก่อนหน้านี้แพรเลือกเป็นงอน C นะมันจะยังตกมาที่ตาใช่ปะเวลาลืมอ่ะมันจะมีอะไรมาเหมือนแบบบางตานิดนึง ซึ่งแพรบอกเขาว่าแพรขอแบบเปิดๆเลยขอให้ตามันดูไม่มีอะไรมากั้นตาก็เลยได้เป็นความงอนดีนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะมันจะไม่ได้ตกมาที่ตา ราคานะคะที่เสียไปวันนี้ทั้งหมดก็คือค่าต่อขนตาเนี่ย 2,300 บาท ค่าถอดอันเก่าเนี่ยเขาคิด 200 ค่ารถด้วยนะคะ เขาก็จะคิดตามราคาแก๊ปเลยไปกลับก็คือเสีย 440 ก็คิดว่าครั้งหน้าคงอาจจะขับไปต่อที่ร้านเดี๋ยวดูก่อนว่าระหว่างเราแบบนั่งแท็กซี่ไปกลับให้เขามาต่อที่บ้านเนี่ยก็ต่อที่บ้านก็อาจจะเหมือนเราออกไปข้างนอกแต่ก็ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวใครอยากต่อร้านนี้นะคะ หรือว่าอยากให้เขามาต่อให้ที่บ้านเดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์ IG เขาไว้ให้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ